สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ครูยุพิน ในช่อง Math KruYupin นะคะ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยข้อสอบPAT1นะคะ ข้อที่ 6 แล้วค่ะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โจทย์กำหนดให้นะคะ A มากกว่า 0 องศาน้อยกว่า 90 ก็คือ A เป็นมุมใน quadrant ที่ 1 นั่นเองนะคะ ถ้า A เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการตามนี้นะคะ แล้ว A เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเคจากโจทย์นะคะเราก็จะมาทำในแต่ละส่วนนะคะ ส่วนแรก a sin ลบ theta a sin ลบ a นะคะ a sin ลบ a นะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้สูตรที่ใช้นะคะก็คือ sin ลบ a เท่ากับลบ sin a นะคะ อันนี้เป็นสูตรของเขานะคะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนมาเลยค่ะ ก็จะได้ว่ามันคือลบ a sin a นะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นการลดทอนมุมนะคะ ลดทอนมุมครูขอใช้วงกลมด้านบนนะคะ เขียนไว้แถวนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะตกขอบ 180 คือแนวนอน คือตรงส่วนนี้ เสร็จแล้วเขาบวกไป a ค่ะ บวกไป a ก็แปลว่าเดินหน้าก็จะไปตกอยู่ใน quadrant ที่ 3 นะคะ 180 บวก a ของเราอยู่ใน quadrant ที่ 3จากนั้นเราก็จะไปพิจารณาค่ะว่าค่าไซน์ใน quadrant ที่ 3 มีค่าเป็นบวกหรือลบ ซึ่งเราก็พบว่าเขามีค่าเป็นลบใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาก็จะได้เป็นลบไซน์การลดทอนมุมก็คือเราตัดทิ้งไปได้เลยค่ะตัว 180 นะคะ ถ้าเป็นในแนวราบแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลบไซน์ a ได้เลยค่ะ ตัด 180 ทิ้งไปเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะแทน 270 บวก a อันนี้ก็ครูก็จะใช้หลักการลดทอนมุมนะคะ ใช้วงกลมเล็กๆข้างบนนี้นะ 270 อยู่ด้านล่าง การลดทอนมุมในแนวดิ่งนะคะ จะมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ถ้าดิ่งนะคะ ดิ่งเปลี่ยนราบไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้นักเรียนท่องไว้นะคะ ดิ่งเปลี่ยนราบไม่เปลี่ยนแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าการลดทอนมุมในแนวดิ่ง เราจะต้องเปลี่ยนเป็นคู่โคฟังก์ชันนะคะคู่โคฟังก์ชันของ tan ก็คือ cot ค่ะนะดังนั้น เราก็จะต้องเปลี่ยน tan เป็น cot แต่ก่อนจะเปลี่ยนนะคะ เราต้องดูก่อน 270 แล้วบวกไป a เขาก็จะไปตกอยู่ใน quadrant ที่ 4 ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปพิจารณาค่ะว่า quadrant ที่ 4 ค่า tan เป็นบวกหรือลบนะคะ ก็จะพบว่าค่า tan จะเป็นลบ นะคะ quadrant ที่ 4 ค่า tan เป็นลบนะดังนั้นเนี่ยเมื่อลบจาก tan เมื่อกี้เนาะไปเจอลบข้างหน้ากลายเป็นบวกค่ะ แต่เราอย่าลืมนะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นคู่โคก็คือต้องได้ cot อะไร cot A เลยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ในเมื่อเรา ใช้การลดทอนนะคะ ตัวข้างหน้าเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะ ส่วนด้วย cot ต่อไปค่ะ tan 90 นะคะลบ a 90 อันนี้ครูขอลบตรงนี้ออกนะคะ90 อยู่ด้านบน เสร็จแล้วเขาลบไป a ค่ะลบไป a เขาจะตกอยู่ใน quadrant ที่1นะคะ quadrant ที่1ค่า tan เป็นอะไร ค่า tan เป็นบวกค่ะเมื่อค่า tan เป็นบวกเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรใช่ไหมคะแต่เขายังคงเป็นแนวดิ่งนะคะ90อยู่ในแนวดิ่งนะคะเห็นไหมคะแนวตั้งเนี่ยครูเรียกมันว่าแนวดิ่งเพราะฉะนั้นดิ่งเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเป็นคู่โค คู่โคของ tan ก็คือ cot เช่นเดียวกันนะคะ cot A ตัดทิ้งได้เลยนะคะข้างหน้าอาจารย์เครื่องหมายลบข้างหน้าตรงนี้ล่ะหนูต้องทำยังไงคือเมื่อกี้เราได้ลดทอนไปแล้วด้วยการพิจารณาว่าเขาอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่นะคะเราพิจารณาเครื่องหมายเขาไปแล้วเพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ โอเคทีนี้ก็จะเท่ากับ3คูณกับ sec 300โอเคครูก็จะใช้การลดทอนเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็น sec แล้วก็จะใช้การจัดให้อยู่ในแนวราบนะคะโดยครูจะเขียนเป็น360แล้วลบ60อะไรคือจัดให้อยู่ในแนวราบ360คือตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเขาลบออกไป60ตกอยู่ quadrant ที่4ใช่ไหมคะ quadrant ที่4ค่า sec ของเราจะเป็นบวกค่ะเพราะว่าอะไร sec เป็นส่วนกลับของ cos นะคะ cos เป็นบวก cos คือแกน x โอเคนะคะนักเรียนนะ cos คือแกน x เพราะฉะนั้น cos เป็นบวก sec ก็เป็นบวก ครูก็จะสามารถที่จะหาได้แล้วนะคะ ขอทำด้านนี้ก่อนเนาะก็จะได้เป็น3 sec 60ได้เลยค่ะ ทันนะคะ จากนั้นด้านหน้านี้นะคะเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่า sin a กับ sin a นะคะลบกับลบแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราเหลือ a บวก cos a ส่วน cos a ก็คือ1นั่นเองนะคะ จึงทำให้เราได้ว่า a เท่ากับ3 sec 60มีค่าเท่าไหร่นะคะเนื่องจาก sec เป็นส่วนกลับของ cos นะคะ มันก็คือ2นั่นเองนะคะแล้วก็ครูก็ลบ1นะคะ sec 60ทำไมได้2นะคะเพราะว่า cos 60ของครูได้1/2นะคะถ้าใครจำไม่ได้ ใช้มือก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้การวาดรูปนะคะ cos 60 60คือมุมแถวนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้า cos นะคะเราก็ลากลงมา ชนแกน x เขาก็จะได้1/2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น sec เป็นส่วนกลับเขาก็จะได้2นะคะ จึงได้เป็น6ลบ1เท่ากับ5ค่ะคำตอบของข้อนี้ได้5ค่ะตอบข้อ4นั่นเองค่ะค่ะจบแล้วค่ะสำหรับการทำโจทย์ข้อที่6นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ช่อง Math KruYupin เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ